ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
เฮ้ยไม่น่ามาล่วงตอนนี้เลยมา
อะไรเนี่ยแล้วอะไรตอนนี้ล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
อะไรเนี่ย อะไรอะ
อะไรอะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ตักเองเขาตักอะไร
มาคุมผ้าทำไม
นั่นผีผ้าห่มทำไมเนี่ยบ้าผีผ้าห่มอะไรล่ะผีผ้าห่มที่ไหนเล่า
ก็นี่ไงคุมอยู่เนี่ยไม่เรียกผ้าห่มไม่เรียกผ้าอะไร
กลัวฉันน่ะกลัวหมาที่บ้านตาย แม่หนูกลัวผีหมา ตายแล้วแม่ได้ยินเสียงหมาไปเลย
คุณแม่กลัวผีหมาแล้วคุณแม่กลัวเสียงหมาก
ลัวเสียงหมาเสียงหมาเนาะ คุณแม่บ้านใหญ่โตหนูเห็นน่ะหนูกับผัวหนูไปนอนบ้านแม่ได้ไหมอ่ะ
ได้
เออแม่เราแลกบ้านกันไหม ทำไมทำไมทำไมเพราะตรงบ้านหนูเงียบเหงามากเลยอ่ะ อยากให้กลางคืนมีเสียงอะไรกล่อมอ่ะเออแลกบ้านไหม
ประชดฉันใช่ไหม มาเปิดรายการก่อนดีกว่า
ทีหลังอย่าเอาเรื่องผีผีหมาหมามาเล่นกับคุณแม่นะ
คุณแม่ยังหลอนๆอยู่นะ
แม่หลอนอยู่มากคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
เรื่องกลัวผีเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครแต่มีอยู่คนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่ากลัวผีมากเคยมีประสบการณ์ถึงขนาดแบบกลัวในบ้านเกิดเหตุแล้วก็กลัวผีแล้วก็หนีไปนอนคือหนีออกจากบ้านตัวเองสองเดือนเลยนะ
กลัวผี
เพราะความกลัวผีนี่แหละ
มีอย่างนี้ด้วย
เอ
กลัวมากเลยเนอะ
ใช่อยากเห็นไหม
อยากรู้เป็นใคร
แล้วเดี๋ยวจะได้คุยด้วยว่าตอนหนีไปสองเดือนเนี่ยไปนอนที่ไหนขอต้อนรับป้าตุ๋ยมะม่วงกะปิน้ำปลาหวานรสเด็ดจ้า
ป้าสวัสดีจ้า
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้ยเห็นมะม่วงเบาเรื่องผีเอาไว้ก่อน ขอชิมก่อนแล้วดูเนี่ยเครื่องจิ้มก็เพียบเลย
นี่คุณแม่
ลองชิมค่ะ
เป็นชุดไปอยู่ข้างนู้น
น้ำลายสอเลยอ่ะ
ทำไมจะมาอยู่ข้างนี้ทำไมล่ะเออ
ป้าตุ๋ยมานี่
ป้าตุ๋ยมาป้าตุ๋ยมา
เนี่ยแฟชิวเนี่ย
ต้องเห็นใจป้าตุ๋ยด้วยนะเขาเดินอ้อมไม่ไหว
อะไรอ่ะจะชิมใช่ไหมล่ะ
มาสิวิ่งหนี
นี่มีอะไรบ้างน้ำจิ้มมีอะไรบ้าง
จิ้มมีอะไรบ้างป้าตุ๋ยอ่ะ
นี่จะเป็นกะปิโหวปลาย่างจ้ะ
กะปิโหวปลาย่าง
อันนี้พริกชูรสพริกเกลือลาว
อ๋อชูรสพริกเกลือลาว
อันนี้จะเป็นน้ำปลาหวานอันนี้ก็จะเป็นปลาร้าต้มจ้ะ ต้มปรุงรส
ป้าตุ๋ย
อันนี้เป็นมะม่วง
ค่ะคุณแม่
มะม่วงจะมีขุนสีมีแก้วขมิ้น
ว้าย
แล้วก็เขียวเสวยแล้วก็น้ำดอกไม้มีหลายอย่าง
เห็นของชอบแล้วเซ็งซ่าหมดแล้ว
ปลาร้านะคะ ตอนนั้นเป็นปลาร้านะ
ป้าตุ๋ยป้าตุ๋ยต้องทำน้ำจิ้มเป็นโหลอย่างนี้ เลยเหรอ
ตอนที่ไปขายทำมากกว่านี้ค่ะเอาถังใหญ่ไปเลย
ไม่ได้เป็นโหลอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้เป็นโหลโหลไม่ได้ออกไปเพราะมันไม่พอ
นี่ เป็นถังเลยใช่ไหม
เพราะว่าโดยมากน้ำจิ้มมันออกเยอะค่ะ
ป้าตุ๋ย โอ้
เดี๋ยวนะ ในสี่รสชาติเนี้ยรสชาติไหนที่คนนิยมที่สุดป้าตุ๋ย
กะปิกับปลาร้าปลาร้าไปเร็วที่สุด
ปลาร้านี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ปลาร้าอร่อยมาก
ปกติปกติไม่ได้ต้มนะ คนคนที่พาวราก็ชอบกินสดๆ ชอบกินเป็นตอนๆปลากระดี
แต่อันนี้
แต่มารายการเลยต้มมา
อ่าน่ารักมากเลยป้าตุ๋ย
ต้มใส่สับปะรดใส่ใบเตยอะไรพวกเนี้ยปกติไม่ต้มเลย
เวลาขายเป็นชุดใช่ไหม
ชุดละห้าสิบบาทจ้ะ
ได้อะไรบ้าง
ก็มีกะปิกล่องหนึ่งมะม่วงลูกลูกหนึ่งลูกกว่าๆขายจ้ะ
ป้าแล้วป้าขายน้ำจิ้มด้วยป้า ขายน้ำจิ้มแยก
ขายกิโลเท่าไหร่คะ
ถ้าเขาซื้อหกกล่องก็แถมให้เขาร้อยหนึ่งหกกล่องร้อยธรรมดากล่องละยี่สิบใช่ไหมคะ
แล้วมีคนช่วยป้าเยอะไหม
เมื่อก่อนนี้แฟนป้าขับรถอยู่ซอยยี่สิบเก้า
จ้ะ
แฟนเสียแล้วนี้อยู่คนเดียวกี่เดือนแล้วล่ะช่วงโควิด
นี่ไง นี่
ช่วงโควิดป้า
นี่คือเหตุผล
ที่
ของการไม่นอนบ้าน
ไม่ถึงว่า
ผีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแฟนป้าเสีย แล้วป้าไม่ยอมนอนบ้านทำไมอ่ะ
กลัว
กลัวทำไม
นั่นผัวแล้วนะ
ใช่ผัวก็ยินตอนนั้นไม่ใช่ผัวแล้วอ่ะอยู่คนละโลกแล้วอ่ะ
อยู่คนละโลกแล้ว
ทำไมถึงกลัว
ก็นึกเหมือนกันนึกสงสารห้องนึกสงสารแฟนมากลัวหาไม่เจอ
เออ
มีวันหนึ่งพายกระเป๋ามานอนสะพานพุทธเลยตรงหน้าโรงเรียนกุหลาบตรงประตูหน้าโรงเรียนเลยมีวันหนึ่งไปนอนโรงเรียนเล็กบ้านเพื่อนกันเขาเขาขายของขายลูกชิ้นทอด
เออ
แฟนตามเลยมันเป็นในบ้านช่องไม่อยู่ไว้ เข้าฝันอย่างนี้เลย
แฟนป้าที่เสียไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝันป้า
ว่า
แล้วพูดว่าแล้วพูดแล้วแล้วแฟนพูดว่านะในฝันแฟนพูดว่า
พูดไปเลย
ไม่อยู่บ้านเป็นคนนครสวรรค์ก็จะพูดอย่างเงี้ย
อันนั้นคือลุงเสียไปแล้วนะ อันนี้พูดในฝันนะ
เออ
พูดในฝัน
มาตาม
มึงเป็นไม่นอนบ้าน
แล้ววันหนึ่งป้าก็จ้างกระเทยมาให้เขาสองร้อยมานอนเป็นเพื่อน
เหรอ
แฟนไม่รู้ว่าลุงคิดว่าป้าเอาผัวใหม่เปล่าไม่รู้นะ
เข้าฝันอีก
เข้าฝันอีก
ไม่ได้เข้าฝันป้าเข้าฝันกระเทยคนเนี้ยเด็กกระเทยก็ร้องเฮ้อขึ้นมาร้องเป็นไรเป็นไรป้าป้าเป็นไรเขาบอกลุงลุงนั่งอยู่หน้าห้องนั่งนั่งสูบบุหรี่อยู่ ใหม่ ๆ ป้าก็คิดว่ายังไงเขาก็ต้องมาแน่นอน
จ้ะ
ก็เลยเริ่มใจก็เลยเริ่มกลัว เวลาจะเปิดขายของเสร็จปุ๊บเวลาจะไปอาบน้ำนะค่อยๆแย้มประตูก่อนว่ามีอะไรไหมเปิดประตูเข้าบ้านน่ะค่อยๆแย้มแล้วก็หลับตาก่อนแล้วเปิดไฟแล้วค่อยๆแย้มประตูเข้าไปแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ออกมาพายกระเป๋ามานอนสะพานพุทธอยู่งั้นทุกวัน
และตอนนี้กลับบ้านหรือยัง
แล้วกลับแล้วค่ะสงสารแฟนสงสารห้องด้วยก็เลยตัดสินใจไปนอน
แล้วนอนได้ไหม
แต่ก็ยังนอนได้แต่ก็ยังเปิดไฟนอนอยู่
ทุกวันนี้คือเปิดไฟนอน
เปิดไฟนอน
ป้าจ๋าป้าก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะแยะมากมาย
เออ
ป้ารู้ไหมว่าเพราะอะไรรู้สึกไหมว่ามันเพราะอะไรถึงถึงผ่านมาได้
เพราะว่าทำกับแม่ค่ะทำกับแม่กับพี่กับน้อง
ป้าเป็นคนกตัญญูใช่ไหม
ป้าเลี้ยงดูแม่
เลี้ยงแม่เลี้ยงน้องลูกหลานเลี้ยงหมด
อ่ะน้ำจิ้มเนี่ยที่ป้าทำมาสี่รส พี่แหม่มชอบรสไหนที่สุด
ชอบน้ำปลาหวานกับปลาร้า
อืม
เพราะว่าป้าบอกว่าปลาร้าต้มให้แล้ว
เจ๊อะเจ๊ชอบไหนปลาร้านะ
อืม
ปลาร้าที่สุดเลย
ไฮอะ
ยังไม่ได้ชิมอะไรเลยเพราะว่าพวกคุณหมุบหมับหมุบหมับฉันก็เลยต้องคุยกับป้าคนเดียวเลยตอนนี้
พี่ไฮอยากให้พี่ไฮ
เนี่ยเป็นคนเสียสละ
จิ้มพริกเกลือหน่อย
เป็นชูรสด้วยโอ้โหร่างกายต้องการเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ
เออเดี๋ยวหยุดไม่ได้
นี่หนูหนูได้ครับได้ข่าวมาว่าป้าตุ๋ยเนี่ยใช้วัตถุดิบอย่างดีด้วยต้องตะเวนไปหลายตลาดเลยนะกว่าจะได้ของดีไปตลาดไหนมาบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปตลาดคลองเตยค่ะที่ไปคลองเตยเพื่อหาลูกเล็กๆมันหายาก
อ๋อเนี่ยมะม่วงเบาเนี่ยเหรอป้าเหรอ
หาตะลิงปิงหามะยมหามะขามอ่อน
อันนี้ใช่ไหมป้าจ๋าอันนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะตัวนี้หายากค่ะมันหายากตัวนี้
กะปิน้ำปลาซื้อที่ไหนต้องมีแหล่งไหม
ปลาร้านี่ซื้อตลาดศิริราชค่ะกะปิจะซื้อท่า
จำ
แล้วกะปิ
เตียน
อ่ะเขาจะมีเจ้าประจำของเขา
ท่าเตียนจะมีเจ้าประจำอยู่
อ๋อ
กี่ปีกี่ปีก็ไม่เปลี่ยน
อืม
กะปิก็ใช้ร้านเดิม
ก็คือแต่ละที่วัตถุดิบนี่แต่ละที่ก็มากันแบบคนละทิศละทางเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืม
จนคนอื่นเขาบอกว่าแกไปร้านตลาดแกเอากำไรตรงไหนไม่ใช่ตุ๋ยบอกมีก็ต้องได้อยู่นั่นแหละ
อืม
แต่เห็นบอกว่าถ้าวัตถุดิบไม่ดีไม่ได้อย่างที่ป้าต้องการก็
ไม่ได้จะทำอ่ะ
ไม่ขาย
ไม่ขายอยู่
ไม่ขายค่ะ
หรือว่าถ้าเขาเอามาให้แล้วไม่ดีแจกให้คนกินฟรีเลยจริงเหรอ
ใช่ค่ะให้ ให้เซเว่นนะเซเว่นตรงพาวรัตอ่ะ
ให้เขาไปฟรีเลย
ให้คุณฟรีเลยค่ะ
ปนอให้เด็กๆพนักงาน
อ่
เพราะ
กิน
า
ว่าชอออกมาแล้วมันเสียอารมณ์มัน
กัน
เออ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 
มันไม่กรอบ
นี
เห็นไหม
ไม่อยากให้ลูกค้าบ่น
่
เห็นไหม
อืมแต่อร่อยนะ
ไม่ขาย
ตอนนั้นสั่งมารู้สึกจะสี่สิบโลคุณแม่สั่งมาสี่สิบโลนี่ไม่ใช่น้อยๆนะแต่บังเอิญสี่สิบโลที่ที่สั่งมาเนี่ยของไม่ดี
สามพันกว่าบาท
เออ
ไม่ดีมันบวบในมัน
แจกเขาหมดเลย
โอ้โหทุนหายกำไรหดหมดเลย
บวบแดดด้วย จ้ะ ก็ต้องยอมอ่ะ
นี่ เห็นร้านแบบนี้นะเขาขายวันได้เป็นหมื่นนะจ๊ะคุณ
จริงเหรอ
เห็นร้านแบบนี้นะเขาขายวันได้เป็นหมื่นนะจ๊ะคุณ
จริงเหรอ
ใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งยอดเท่าไหร่ป้าจ๋า
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ได้หมื่นขึ้นนะล่ะ
อ๋อ
ถ้ายังไม่ได้เลยคือเจ็ดแปดพันเนี่ยไม่ขาด
โอ
เพราะว่าวันหนึ่งขายมะม่วง
้
ร้อยกว่าโลน้ำจิ้มน้ำดูมากน้ำจิ้มมันออกอัดกล่องแล้วมันออกไปเยอะหลายร้อยกล่อง
แล้วก็โล เออ
เคยขายดีสุดยอดสูงสุดทำไว้เท่าไหร่ปะ
ขายดีๆได้หมื่นสามกว่า
หมื่นสามกว่า
ค่ะ
อย่างนี้ก็รวยแล้วสิ
วันหนึ่ง
มันไม่ได้ทุกวันแต่มันได้เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันจะได้
โอ้ยสั่ง
อ่าเขาก็มีวันขายได้กับวันขาย
อืม
เสาร์อาทิตย์คนเดินเยอะภาวรัต
สโล
แล้วทำคนเดียวอยู่คนเดียวเงินก็ไม่รู้จะไปไว้ไหน
คนเดินเยอะมาก
แล้วเอาเอาเงิน
แล้วสิ
พี่น้องคนใช้เงินเยอะค่ะ
ไปไหนอ่ะ
ฮะ
คนใช้เยอะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวหลาน
อ่ะส่งใครบ้างอ่ะ
ก็มีน้องสาว
อืม
มันมีลูกหลายคนเขาไม่มีงานทำน้องเขยก็ไม่ได้ทำงาน
แล้วเราเลี้ยงลูกเขาเหรอ
เลี้ยงหลาน
เอาแล้วทำไมเขาไม่มาช่วยป้าขายอ่ะ
เห็นแก่หลานลำพังน้องยังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกสงสารหลานเพราะต้องไปโรงเรียนทุกวัน
แต่ว่าที่ขายดีเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเพราะรสชาติอย่างเดียวเท่านั้นเทคนิคการขายด้วยเหรอเห็นบอกป้าบริการลูกค้าดี
เนาะ
ค่ะ
ดี
ยังไงป่ะ
ตั้งแต่เริ่มมาปุ๊บก็จะจัดเลยจัดเตรียมไว้ให้ลูกค้าชิมบอกถ้าลูกค้ามาเยอะๆพร้อมกันเนี่ย ชิมเลยจ้าชิมไปเลยชิมก่อนอย่าเพิ่งเดินหนีป้านะไม่คิดไงอย่าเพิ่งเดินหนีนะป้าทำคนเดียวป้าขายคนเดียวใจเย็นนะกิน
คิดตังค์ไหมชิมคิดตังค์ไหม ฟรี
อืม
ไปก่อนกินไปก่อนอะไร
โอ้
ใจดี
มะม่วงจะแพงโลละห้าสิบนะน้องไม้เวลามันแพงป้าก็จะหั่นอย่างนั้นหั่นให้กินตลอดพอมันยุบก็หั่นใส่ใหม่ยุบหั่นอยู่เงี้ยตลอด
ชิม
ชิมเข้าไปชิมให้อิ่ม
น้ำจิ้มหมดก็ตักเติม
คนซื้อก็ทำขายแล้วก็จะบอกเขาตลอดว่าป้าอยู่คนเดียวอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะใจเย็นๆรอ
เออ โอ้
ป้าขายคนเดียว
ชิมรอก่อน
ใจดีนะ
ป้าขายดีแบบนี้มีวันหยุดไหมคะ
ป้าไม่ค่อยหยุดหรอกจ้ะป้าเสียดายลูกค้า
อืม
เวลาป้าหยุดไปธุระอย่างเงี้ยเขาจะโทรถามตลอด
เป็นคนที่คิดถึงแต่คนอื่นโดยที่แบบไม่คิดถึงตัวเองเนี่ย
ไม่คิดถึงตัวเองใช
เนี่ยเห็นไหม่
ใช
ตอนตอน่ที่ป้าขายเลิกไปทำท่าจะไม่ไหวนะ พอตกตีสองตีสามใกล้เวลาจะตื่นไหวเฉยเลยมาขายเฉยเลย
กว่าที่จะมาจบที่อาชีพเนี่ยน้ำจิ้มมะม่วงเนี่ยน้ำปลาหวานเนี่ยกะปิเนี่ยทำอะไรมาก่อน
หลายอาชีพเลยจะทำหลายอย่างขายส้มโอก็ขาย
อะไรบ้างคะ
อืม
เก็บผักขายก็เอาสมัยก่อนมันไม่มีทุนซื้อรถเข็นอย่างนี้แฟนทำงานคนเดียวนะ
อืม
อืม
ก็เลยเก็บผักขายไปเข้าไปหลังหลังโรงงานจะมีที่บ้านล้างอ่ะไปหาตำลึงหายอดกระถินใบทองหลางเนี่ยแล้วก็เห็ดตับเต่า
แล้วตอนไปหาไปคนเดียวป่ะ
ตรงไปคนเดียวค่ะ
ไม่กลัวผีเหรอ
ไม่กลัวผีเหรอ
ไม่กลัวค่ะกลางวันไม่กลัว
ไปเก็บผักเก็บเห็ดตับเต่า
จ้ะ
อืม
ก็ได้มีดอันนึงก็เขี่ยไปมันตุ้มๆอ่ะดอกเห็ดตับเต่าอ่ะได้เยอะค่ะเพราะกรุงเทพเขากินไม่เป็นช่วงนั้นได้เยอะป้าก็เอามาขายตลาดสี่แยกทศกัณฐ์
เก็บได้เลยโอ้เก็บขยันเนาะพี่สุ
เนี่ยทำไอ้พวกนี้เนี่ยตื่นแต่กี่โมงเนี่ยป้าจ๋า
อ๋อ
อันนี้ตื่นตื่นมาตีสี่ค่ะ
ป้าอยู่แถวแยกทศกัณฐ์เหรออยู่มานาน
ตอนนั้นตอนนั้นสี่แยกทศกัณฐ์ตอนนี้ไม่อยู่แล้วเพราะแฟนแฟนไม่อยู่แล้วไม่ได้ทำงานแล้วก็ป้าก็มาขายอยู่พาวรัตน์
ก็เลยออกมาใช
สมัยนั้นมันเปลี่ยวมากเลยนะ
ตอนนี้มาอ่ยู่
โอ้เหรอใช่เหรอ
แยกทศ
ศึกษานารี
ทำมาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เออ
หลายอาชีพค่ะกว่าจะมาลงเอยมะม่วง
คือรับจ้างเลี้ยงแมวยังมีเลยอ่ะ
ฮะเหรอ
อยู่บ้านยุ้ยญาติเยอะมาก่อนเหรอคะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไปแดนเซอร์ยุยาเยอะเขาชื่อน้อยใช่ไหมเขา
เขาเลี้ยงแมว
อ๋อไอ้น้อยไอ้น้อย
ไปเลี้ยงแมวไปกับเขา
ใครอยากได้เครื่องน้ำจิ้มแบบเนี้ยป้าขายแฟรนไชส์ไหม
ขายไหมสูตร
ป้าขายหมื่นหมื่นบางคนมันจะบอกเขาหมื่นสองแหละเพราะ
จ้ะ
พาเขาไปซื้อของร้านนี้นะร้านนี้นะพาเขาไปซื้อ
หรือหมดเลย
ทุกอย่าง
หมด
สอนให้หมดเลยจ้ะ
สี่สูตรเลยนะคะ
โอ
จ้ะ
สี่สูตร
หมื่นสองว่ะ
้
และค่ะพาเขาไปแนะนำด้วยว่าปลาร้าเจ้านี้นะมันหอมมันไม่เหม็น
ป้าจะพาไปซื้อทุกที่เลยแล้วก็มาปรุงให้
จ้ะ
บอกส่วนผสม
มาทำให้เขาดู
บอกส่วนผสมมาทำให้ดูเลย
นะคะ
แล้วได้ข่าวว่าบอกส่วนผสมเสร็จเขาทำเป็นเขาต่อเหลือเท่าไหร่จาก
พอห้าพันก็เอ้า
จากขายไปหมื่นสองเหลือห้าพัน
ห้าพัน
ให้ไหม
ให้อ่ะ
โถ
ให้เขาไปทำมาหากิน
โถ
อ่ะแล้วเกิดสมมติหนูมีอยู่แค่สามร้อยอ่ะหนูต้อง ป้าจะขายไหม
ขายค่ะ
ของพี่ตั๊กให้ฟรี
เนี่ย
อืม
ของพี่ตั๊กให้ฟรีไม่แล้วป้าเนี่ยคือขายสูตรเนี่ยให้หลายคนแล้ว
ก็ใจดีอย่างนี้ไง
อืม
แล้วหลายคนออกรายกงรายการกันหมดแล้ว
แต่เจ้าของสูตรยังไม่
ป้ายังไม่เคย
เจ้าของสูตร
เคย
ไม่เคยค่ะ
เจ้าของสูตรจริงๆยังไม่เคยวันนี้รายการผู้หญิงทำมาหากินเป็นครั้งแรกยินดี
ยังไม่เคย
ประเดิม
ต้อนรับเลย
เฮงเฮงหมันหมานเฮงเฮงหมันหมาน
เดี๋ยวหนูจะให้คนติดต่อไปซื้อสูตรนะ
จ้ะ
นะสูตรนะเดี๋ยวหนูให้พิเศษเลยเนาะสี่อย่างหนูให้สองหมื่น
เออ
เออ
ว้าวสาธ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะส่งลูกน้องหนูไปเรียนสอนมันหน่อยนะหนูจะเอาให้มันมาเป็นอาชีพหนูเป็นคนชอบกินมะม่วงจริงๆเอามา
ุ
เออ
ให้หนูทำทำให้หนูกินนี่แหละให้เลยสองหมื่นสี่อย่างห้าพัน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 ถ้าเราจะไปหากินได้ไปได้ที่ไหนป้าจ๋ามะม่วง
นี่
ที่
ป้าตั้งอยู่ที่ไหน
ที่พาวรัตน์น่ะตรงใต้สะพานลอยทางเข้าสำเพ็ง
อืม
อ่า
ตรงห้างไทยนเวิร์มอยู่เยื้องๆเลย
อ่ะไปเห็นขายทุกวันเลย
ไช
ขายทุก
ขาย
น่าเวิลด์
วัน
ทุกวันไม่มีวันหยุดคุณผู้ชมเราขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะ
จ้ะ
เออ
ขายตั้งแต่เก้าโมงจนถึง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นป้าจะยืนอยู่อย่างนั้นแหละแล้วใจดีแวะไปไปชิมก็พองามนะไม่ใช่กินเอาอิ่มนะ
ค่ะ
อืม
เนาะแล้วก็เนี่ยเบอร์ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วโทรถามกันก่อนก็ได้เผื่อวันนั้นป้าอาจจะแบบไม่ได้มา
ค่ะป้าจ๋าวันนี้พวกหนูทั้งสี่คนก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานป้านะวันนี้ก็ ช่วงสงกรานต์พวกหนูขออนุญาตรดน้ำดำหัวให้ป้าหน่อยนะคะ
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะคะ ขอให้ป้าแข็งแรงแข็งแรงนะป้านะ นี่สุขสันต์วันสงกรานต์
ขอบคุณกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าตุ๋ยจ๋า ป้าตุ๋ย หนูรักป้านะ บ้านหนูเสร็จ ป้าไปอยู่กับหนูไหม หนูให้เดือนละสามหมื่นไปไหมตุ๋ยพูด
ไปค่ะ
สัญญานะ
พี่ฮายพูดจริงใช่ไหม
พูดจริงค่ะ
ป้าตุ๋ยจ๋าหนูขอให้ป้าตุ๋ยมีความสุขมากๆนะจ๊ะแล้วขอให้ป้าเนี่ยสุขภาพแข็งแรงอยู่ร่มพลร่มโพร่มใจให้กับลูกหลานเป็นนานๆนะป้านะ แล้วก็ขอให้ลุงเนี่ยมาเข้าฝันแล้วบอกเลขเด็ดให้กับป้า
จ้า
นะให้ป้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะป้าเนาะป้าจะได้ไม่ต้อง
สงกรานต์กลับบ้านไหมเนี่ย
ไม่กลับมาขายของ
ขายของดู
ขายของ
สินะ
ป้าจ๋ามา
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ไม่ว่าป้าจะทำอะไรก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตา เดินทางปลอดภัยนะคะ ให้ลูกหลานที่ที่ป้าช่วย ขอให้เขารักป้าด้วยนะคะ
ผัวรออยู่
จ้า
ก็อยู่ยังมาบอกอีกพี่ฮายอย่ามามาอย่ามาบอกอ่านี่สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะมาป้ามาตรงนี้ จริง ๆ แล้วเราพอเราเห็นป้ายไวนิลนี้นะเราชื่นใจดูพี่ไก่วรายุทธก็มากิน
แล้วเราให้ลูกเขาไปติดอย่างนี้ไหมคุณแม่
ได้
เออเออเออ
เอาเอา
เดี๋ยวเราถ่ายรูป
เอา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 สุดยอดมากเลยค่ะ วันนี้เราเห็นผู้หญิงทำมาหากินตัวจริงเสียงจริง เข้มแข็งเหลือเกิน เป็นกำลังใจให้แวะไปคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดคุยกันไปอุดหนุนกัน วันนี้ขอบคุณป้าตุ๋ยค่ะ
ช่วงหน้านะคะเราก็มีเรื่องราวแซ่บๆจากแขกรับเชิญของเรานะคะสักครู่หนึ่ง
วันนี้ต้องบอกว่าเรามีสาวสวยถึงสองท่านมาในรายการผู้หญิงทำมาหากิน คนหนึ่งบอกเลยว่าลูกสาวรวบตึงทุกงานในวงการ ส่วนคุณแม่รวบตึงในโซเชียลแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณแม่และน้องแพนเค้ก
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ต่อเนื่องค่ะ
ต่อเนื่องใช่เราดูคุณแม่ตั้งแต่ทำแรกๆเลยอ่ะ
คิดไม่หยุดค่ะ
ใช่กับข้าวเลี้ยง
ตอนนี้เหมือนสนุกกับมันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
สนุกแล้วนะ
วันดีๆของคุณแม่มีให้เล่าทุกวันสนุกสนาน
เรื่องราวดีๆเนาะพี่ไฮเนาะค่ะ
แล้วก็กับข้าวก็ทำง่ายด้วยคุณแม่
ตอนนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยว่าว่าใช้ป่าพี่ไฮมาทำก็เลยง่าย
โอยกันโอยกัน
น่ารัก
ประจำแล้วเหรอเราส่งให้ทุกอาทิตย์
ค่ะเป็นเมนู
แล้ว ช่วยอะไรคุณลูกช่วยอะไร
ช่วยกินค่ะ
ใช่ลูกๆน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วแพนล่ะคะ ตอนนี้อัปเดตผลงานหน่อยหนูทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้แพนก็เราก็ถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ ออกรายการแล้วก็มาทำ YouTube กับคุณแม่ คือตอนนี้ที่บ้านก็คือแยกกันไงคะพี่ตักว่าของคุณพ่อก็มีคุณพ่อเริ่มละจะตีกอล์ฟจะออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะพ่อบอกเริ่มจากหนึ่งนาทีก่อนแล้วกันคุณพ่อ แม่เขาก็ทำของเขาอยู่แล้ว น้องสาวน้องชายหลานๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาช่วยกันทำก็จะคึกคักนิดนึงค่ะ
น้องสาวเป็นคนคิดคอนเทนต์ป่ะ
ช่วย
ช่วยเลยตอนนี้
ช่วย
น้องชงน้องชายมาช่วยกันหมดเลยไง
ค่ะ
เนี่ยเราชอบตรงนี้แล้วคุณแม่นี่แบบโอ้โหตอนนี้คุณแม่คือแบบพลิ้วอ่ะพลิ้วทุกอย่างเลยอะ
พูดไม่หยุดไม่คัดเลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
น้ำปั่นอีกแม่น้ำปั่น
ท
ำอีกแม่
อย่านะเพราะตรงนี้เขายังไม่รู้
จริงเหรอล่าสุดเหรอ
จริง
โอ้แม่เขาไม่เคยหยุดคิดแม่จะหาคิดหาทำอะไรแบบเสมอ
ตายแล้วเผลอไม่ได้อ่ะ
จริง
ตกเทรนด์เลยอ่ะไม่ได้แล้วต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปดูอ่าแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็นคือยังทำงานหนักอยู่ไหมคะสำหรับน้องแพน
เราจัดสรรเวลากันมากขึ้นค่ะพี่แม่ก็คือให้เราได้มีเวลาทำหลาย ๆ อย่างที่เราอยากทำจริง ๆ แล้วก็ส่วนของการทำงานเราก็ยังคงทำกันอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นใส่ใจในตัวเองมากขึ้นมีเวลาให้กับครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่สำคัญคุณแม่จะบอกตลอดว่าเรื่องของการกินเนี่ยสำคัญมากซึ่งแม่ก็จะดูแลด้วยกันอยู่แล้วทุก ๆ วันนะคะก็เรื่องของการทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่การออกกำลังกายสม่ำเสมอซึ่งก็ตามวัยของแต่ละคน
พวกเราทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะไม่หักโหมตามกำลังของตัวเองกันนะคะแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนอย่างเพียงพออันนี้ก็คือสำคัญมากจริงค่ะเพราะว่าเราทำกิจกรรมเยอะการพักผ่อนก็จะช่วยในทุกๆอย่างค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เสริมด้วยค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ค่ะ
ว้าวอะไรที่ทำให้น้องแพนมั่นใจ
คือปกติเวลาที่จะทำอะไรกันเนี่ยเราก็จะต้องเลือกแล้วศึกษาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่มั่นใจเขาเนี่ยเพราะว่าโรงงานผลิตของเขาเนี่ยนะคะได้ตรวจการผ่าน GMP ค่ะกฎหมายและได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ค่ะรางวัลสินค้าขายดีจากวสันต์นะคะปี สองพันยี่สิบ ค่ะรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ดีเด่น Top Brand Award ปี สองพันยี่สิบ และรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์อาเซียน สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะคือต้องบอกว่าจริงๆเราได้มีโอกาสลองถั่งเช่าตัวนี้ดูนะคะพอรู้สึกว่าเอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็เลยมาบอกต่อกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ลองซึ่งคุณแม่ก็ลองแล้ว happy ไหมคะ
happy มากๆ
แล้วทานง่ายมากคุณแม่
วันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนค่ะพี่แม่ก่อนนอนนะคะเพราะว่าถั่งเช่าตัวนี้เนี่ยเขาผสมทั้งถั่งเช่าและมัลติวิตามิน บี ไว้ด้วยกันเลย
โปรล่ะลูกขา
จัดหนักค่ะถ้าสั่งซื้อนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ค่ะหนึ่งชุดนะคะมีหกกล่องค่ะราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพิเศษสั่งซื้อสองชุดนะคะจะรับฟรีค่ะโกโก้ผสมถั่งเช่านะคะและสารสกัดเห็ดหลินจือจำนวนหกถุงรวมสามสิบซองค่ะ และพิเศษเพิ่มในวันนี้นะคะรับเพิ่มเซรั่มคิวตินค่ะบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมฟรีไปเลยนะคะอีกหนึ่งขวดค่ะทั้งหมดนี้เพียง สองพัน บาทเท่านั้นค่ะขอจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละสองชุดค่ะโทรได้เลยค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
ชุดทดลองก็มีค่ะ
แน่นอนค่ะหนึ่งกล่องในราคาเพียงสามร้อยบาทโทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด สะดวกมากเลยถ้าเข้าไปซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ ซี เจ Supermarket ขนาด สี่ แคปซูลเท่านั้นนะคะ ในราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ
จัดเต็มไปค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพอายุมันไม่ใช่ตัวสำคัญไม่ใช่ไม่ใช่วัยไหนหรือยังไง คือพันว่าเราดูแลใส่ใจกันได้เสมอค่ะ แล้วก็อยากให้เปิดใจลองดูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ตัวนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากแพนและคุณแม่แล้วเนี่ยโอ้โห พี่ๆที่เราคุ้นเคยกันหลาย ๆ ท่าน พี่หนุ่มสอนรามนะคะ พี่ตุ๊กกี้ค่ะ พี่หม่ำพี่ไฮ
จริงๆ แล้วโปรแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ น้องแพนมาวันนี้แปลกตามากเลย
ค่ะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นโปรนี้เลยอะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นโปรพิเศษที่จัดมาเพื่อเพื่อที่นี่โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ค่ะ หนึ่ง ชุดนะคะ จะมี หก กล่องราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษนะคะ ถ้าสั่งซื้อ สอง ชุดค่ะ จะรับฟรีโกโก้ผสมถั่งเช่า และสารสกัดเห็ดหลินจือจำนวน หก ถุง รวม สามสิบ ซองค่ะ และพิเศษวันนี้นะคะ รับเพิ่มเซรั่มคิวตินค่ะบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมฟรีไปเลยนะคะ อีก หนึ่ง ขวดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เพียง สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ สอง ชุดนะคะ โทรได้เลยค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ชุดทดลองนะคะ หนึ่ง กล่องในราคาเพียง สามร้อย บาท โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด หรือสะดวกมากวิ่งเข้าไปซื้อเลย เซเว่น อีเลฟเว่น และ ซี เจ Supermarket ในขนาด สี่ แคปซูลราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณแม่ก็เป็นคนที่ดูแลลูกๆ ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ทุกวันนี้ก็ถือว่ายังเป็นหน้าที่การดูแลนั่นแหละ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกมีอะไรดีๆ ลูกๆก็ต้องดูแลคุณแม่กลับด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่เลยค่ะ
ถ้าคุณสนใจก็ต้องตามหมายเลขนี้เลย
ใช่ค่ะ โทรได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ค่ะ หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด ค่ะ
นี่เลย คุณแม่ค่ะทุกวันนี้ยังห่วงอะไรในลูกสาวคนนี้บ้าง
ไม่ห่วงเลยค่ะพี่แหม่มรู้สึก
เพราะว่าคุณแม่คุณแม่สบายใจที่ไม่ต้องตามแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้วางได้หมดเลย ตอนนี้ปล่อยวางได้ทุกอย่างเลยนะพี่ฮาย
เหรอคะ
คุณแม่คะแล้วถ้าเกิดว่าลูกสาวเนี่ยแยกบ้านไปแล้ว
ไม่มีทางค่ะ เพราะว่ายังไงก็ต้อง
ทำไม
อยู่ในสายตาไงอยู่ในสายตา
มันจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมน้องแพนมันจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
จะอยู่ในสายตาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ต้องเห็นเนาะ
ใช่
คนติดไง
ต้องเห็นต้องเห็น
แม่ติดลูกลูกติดแม่ไม่รู้ใครติดใครอ่ะนึกออกป่ะ
จริง
แม่เก่งมากนะคะวางยาได้ดีมากเลย
วางยาได้ดี
เราว่าจะกลายเป็นอบอุ่นด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าอ่ะมีคนมาเพิ่มอีกหนึ่งคนสมาชิกมาเพิ่ม
ใช่
และอีกหน่อยก็จะเดี๋ยวก็ต้องเป็นสมาชิกอื่นๆขึ้นมาคุณแม่ก็นะยิ่งสนุกกันใหญ่เลย
ค่ะเป็นโลกใบใหม่ของเราเอง
ใช่ใช่ตอนนี้หลานหลานตัวเล็กกี่ขวบแล้วอะคะ
สี่แล้วค่ะ แล้วก็มีเล็กอีก
สอง
มีเล็กอีก
มาอีกคนนึง
อีกจะสองขวบพี่แหม่ม
กำลังคึกคักชุลมุนเลยค่ะยาย่าก็ต้องใช้ energy เยอะมากในการดูแลหลานๆทุกวันตั้งแต่เช้าจนก่อนนอนส่งเข้านอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นเหนื่อยไม่ได้แล้วก็อะไรนะ
ห้ามเจ็บห้าม
ไม่สบายไม่ได้ใช่ใช่
ป่วย
สองขวบกับสี่ขวบโอ้โหกำลังซนเลย
อย่างนี้น้องแพนก็ไม่ต้องยุ่งยากนะ ถ้าจะมีเป็นของตัวเอง เพราะว่ามีประสบการณ์ในการเลี้ยงหลานแล้ว
จริงจริง
ไปแต่ตอนนี้เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองก่อนนะคะ ใส่ใจกันเสมอค่ะ เพื่อการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ค่ะ
โทรเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ค่ะ
วันหลังขอเชิญทั้งคู่ใหม่นะคะ วันนี้สนุกสนานแล้วก็รู้สึกเบิกบานนะอยากจะเข้าไปอยู่บ้านนี้เลยอ่ะ
อบอุ่นเนอะ
วันนี้ขอบคุณน้องแพนและคุณแม่มากค่ะ วันนี้เราจัดให้คุณแม่และน้องแพนนะคำคมนะ
คำคมของเรานี่อาภารับเต็มๆทุกวันเลยนะคะ วันสงกรานต์กำลังจะผ่านไป แล้วเมื่อไหร่คนมีใจจะผ่านมาจ๊ะ
ก็ให้พูดทุกวันเผื่อจะคนมีใจ
มีใจมาหาเราไงก็เลยต้องเป็นเราพูดไง
ถ้างั้นไม่ต้องเปลี่ยนคำคม เอาคำคมเนี้ยพูดมันทุกวัน ทุกเทป
ดู
ไปแล้ว
มาไหม
คุณผู้ชมค่ะ
ไปดีกว่าค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ